เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ราตรีหนึ่งยาวนานสำหรับคนผู้ตื่นอยู่ ระยะทางโยชน์หนึ่งยาวไกล สำหรับคนผู้เมื่อยล้า สังสารวัฏยาวนาน สำหรับคนพาลผู้ไม่รู้แจ้งสัจธรรม
ตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่
กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังแม่ไก่นะคะไม่ได้มาสนานตั้งเกือบสิบปีมาอีกทีแก่เลยแบบนี้นะคะแต่ถึงอย่างไรก็ตามพยายามมากที่จะปฏิบัติที่ใจบ้าง แต่ถึงยังไงวันนี้มีบุญมากเพราะว่ามากราบขอข้อธรรมะเจ้าค่ะจากพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณอาจารย์คมอภิวโรไปพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ วันนี้มีธรรมะในเรื่องราวของเยาวชนคนรุ่นใหม่เจ้าค่ะเพราะว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยเป็นคนที่แม่ไก่จะต้องทำงานด้วยโยมแม่ไก่ทำงานสอนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยโอ้ยก็จะมีคำถามสารพัดมากมายกราบพระอาจารย์เจ้าค่ะเรียนถามว่า เยาวชนคนไทยเนี่ยจะเอาอะไรซื้อใจเขาเจ้าคะโอ้โหขณะที่เขากำลังวุ่นวายกับสิ่งต่างๆมากมาย เขาคงไม่มาสนใจธรรมะหรอกเพราะเขาเห็นว่าธรรมะเป็นเรื่องน่าเบื่อ ธรรมะอย่างไรคะที่จะโดนใจเยาวชน
ของอย่างนี้ต้องลองถึงจะรู้ ถ้าหากว่าเราไปบอกเขาเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ไม่นำเขาปฏิบัติ เขาไม่เคยได้รับรู้รสชาติแห่งพระธรรม เขาไม่มีวันที่จะเข้าใจความดีงามนั้นได้เลย เราพยายามเอาภาพสปาเกตตี้ เอาภาพ อาหารจีนอาหารฝรั่งต่างๆนานาสีสันสดสวยงดงามให้เขาดู แล้วถามว่าอิ่มไหม ภาพเหล่านั้นเขา เห็น เขาเหมือนจะเข้าใจ แต่มันไม่อิ่ม มันสู้ ข้าวกระเพราไก่ตรงหน้าที่เขากินอยู่ประจำไม่ได้ บอกอันนี้สเต็กทีโบนนะ อันนี้สปาเกตตี้นะ อันนี้หูฉลามน้ำแดงนะ โหอันนี้อาหารคลีนเพื่อสุขภาพเลยสำหรับสาย healthy ผมไม่สนใจกะเพราไก่ไข่ดาวเราอร่อยที่สุด ก็จะจำเจอย่างนั้นแล้วก็หล่อหลอมความเป็นกะเพราไก่ของเขาตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบสุดท้าย เมื่อไหร่ที่เขาได้เห็นว่า โอ้โหกะเพราไก่ไข่ดาวนี้กี่แคลอรี่ น้ำตาลเท่าไหร่โซเดียมเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่แยกสารอาหารมาแล้วโอ้โหมาครบแพ็กเกจเบาหวานไขมันอุดตันในเส้นเลือดหัวใจตับไตไปครบ เมื่อถึงตอนนั้นเขาจะหยุด ที่เขาใช้ชีวิตอย่างหนักหน่วงแล้วอยากจะมาสาย healthy มาอาหาร clean ก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเจ้าค่ะป่วยไปซะแล้ว ท่านเจ้าคุณอาจารย์เจ้าค่ะตอนที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์เป็นเด็กชายคมหรือนายคม เป็นวัยรุ่นนะเจ้าค่ะ ธรรมะมันอร่อยอร่อยจริงๆเหรอเจ้าค่ะ
อาจจะเป็นคนซาดิส
<laughs> ยังไงเจ้าค่ะ
หมายความว่า ถ้าได้ฝึกความอดทน รู้สึกว่าจิตมีกำลัง
อืม
ได้ฝึกอะไรที่มันยากแล้วทำให้สำเร็จ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จิตมันมีความปิติสุข
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเรียนรู้ที่จะสู้สิ่งยาก
อ๋อ
แล้วก็มีกำลังใจที่จะใฝ่รู้ในเรื่องนั้นอย่างถึงที่สุดคือเป็นคนจริงทำอะไรทำจริง
เจ้าค่ะ
ก็เลย ส่งเสริมในด้านนี้เป็นเรื่องกำลังของจิตหมดเลย
เจ้าค่ะแต่จะต้องเป็นการฝึกในฝ่ายกุศลด้วยเพราะว่าไม่งั้นวัยรุ่นเขาก็บอกว่าโอ้ยเขาอยู่ดิสโกเทคเมาทั้งคืนเต้นระบำทั้งคืนเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ฝึกทางด้านกุศลใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องมันก็อดหลับอดนอนเหมือนกันมันก็ทุกข์ยากเหมือนกันมันก็เร่าร้อนพอๆกัน แต่ เป็นไปเพื่อประโยชน์หรือเป็นไปเพื่อทุกข์โทษ
เจ้าค่ะ ดังนั้นแล้วตอนที่พระอาจารย์คมอยู่วนศาสตร์ ได้ฝึกในธรรมชาติอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าก็เป็นการฝึกฝนที่เป็นกุศลมาก แล้วเรื่องของความรักล่ะเจ้าค่ะ มันเป็นเรื่องของความรักความเอ่อ passion ความปรารถนาทางร่างกายของวัยรุ่น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่วัยรุ่นต้องต่อสู้ใช่ไหมเจ้าค่ะ แล้วเขาจะต่อสู้ยังไงเจ้าค่ะ มันเย้ายวนเหลือเกิน
ถ้าหากว่าเราฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งพอ มันจะกลั่นกรองอยู่แล้วในตัว มันจะรู้จักเลือก ไม่รู้จักเลือกมันก็จะไม่ไปในทางที่ทำอันตรายตนเองเยอะ ไม่ไปในทางเสื่อมไม่ไปในทางชอกช้ำระทมขมขื่น เพราะว่าถ้าเราดีก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา แต่ต้องดีแบบไม่ใช่ดีอ่อนแอนะต้องดีอย่างเข้มแข็งด้วยเพราะถ้าเกิดว่าดีอย่างอ่อนแอ อันนี้ ก็จะเป็นชะตากรรมที่น่าสงสารแต่ถ้าดีอย่างเข้มแข็ง จะคัดกรองสิ่งที่สมควรให้ได้เข้ามาใกล้เข้ามาพบเจอเองเจริญพร
เจ้าค่ะ เรากำลังพูดถึงศีลข้อสามนะเจ้าค่ะ เป็นเรื่องกาเม ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบขณะนี้แบบสื่อก็แบบเร่งเร้าเขามากเลย มันมีกันมากมาย ทำยังไงคะที่จะเห็นว่ามันถูกมันผิด บางคนผู้ชายบางคนบอกว่าก็ไปซื้อเขาก็ไม่เห็นผิดอะไร คนนั้นเขาก็สมยอม อย่างนี้นะเจ้าค่ะ และอย่างนี้มันจะไปกันไหวเลยเจ้าค่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณธรรมของแต่ละคน อันนี้ต้องพิจารณาว่า แน่นอน ผู้ขายก็เต็มใจขาย ผู้ซื้อก็เต็มใจซื้อ ในแง่นั้นไม่เถียง แต่ในแง่ความเหมาะสม ในแง่ของ การป้องกันที่ถูกต้อง ในแง่ของอันตรายที่จะตามมา ในแง่ของความซื่อสัตย์ ในแง่ของ ที่จะทำร้ายจิตใจคนที่เขารักเรา อันนี้มันเป็นไฟ แล้วก็เป็นระเบิดเวลา อาจจะไม่รู้วันนี้ อาทิตย์หน้ารู้ เดือนหน้ารู้ แล้วอยู่ๆก็บึ้มเลย
นั่นแหละเจ้าค่ะ สายเกินไปแล้ว อีกข้อหนึ่งเจ้าค่ะ ที่วัยรุ่นเขาจะต้องระมัดระวังที่สุด สุราเจ้าค่ะ ก็คือไม่ได้เพียงแค่สุรา แต่การเสพของมึนเมาขณะนี้เนี่ยมึนเมาก็คือทำให้ carelessness นั่นแหละ ก็คือทำให้มีความยับยั้งชั่งใจได้ยาก ทำยังไงเจ้าคะที่จะบอกเขาว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย เฮ้ยห่างๆเถอะนะลูก ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะทำลายจิตของเรา
เพราะเราให้คุณค่ากับวัตถุนิยมมากเกินไป เพราะเราให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของตะวันตกมากเกินไป จนลืมคุณค่าทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นภูมิธรรมพื้นฐานของบ้านเรา เราก็เลยสนุกสนานเหวี่ยงไปตามกระแสโลก เหวี่ยงไปตามกระแสออนไลน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ จนกระทั่งลืมไปว่า คุณพ่อคุณแม่เรา ปู่ย่าตายายเรา ท่านให้พวกเราทั้งหลายรักนวลสงวนตัว ความรักนวลสงวนตัวนั้นจะทำให้คุณค่าของเรามี ถ้าหากว่า เรา ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งนี้ ไม่กระทำสิ่งนี้ ทีเนี้ยเรื่องใหญ่จะเกิด ท้องแล้วไปทำแท้ง
นั่นแหละค่ะคำถามที่ฮิตที่สุดเลยตอนนี้ค่ะ
หรือจำเป็นต้องดูแลลูกเองเป็นคุณแม่ในวัยสาว ผู้ชายนะเขาไปไหนมาไหนได้ทั้งนั้นแหละ แต่ผู้หญิงรับภาระมาก ตอนที่ผู้ชายเขารักเขาก็จีบด้วยคำหวานจริงๆ เขาก็เอาใจทุกอย่างจริงๆ แต่พอมีปัญหาขึ้นมาแล้ว เหลือคนที่จะรับผิดชอบจริงๆ ไม่เจอ ยากแสนยาก แล้วบางทีมีปัญหา นอกจากไม่รับผิดชอบ ยังทำร้ายกันอีก ทำร้ายกันอีก โอ้โห ภาพนรกที่เคยฝันไว้จะ ว่ามันโอ้โหไม่น่าจะไปถึงอ่ะ มันจะเป็นความจริงทุกอย่างเลย ใครๆมาเตือนว่านรกเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอ้โหความฝันอันนี้ละเมออันนี้เพ้อเจ้อ เดี๋ยวจะได้เจอของจริงได้พบของจริงว่านรกจริงๆเป็นอย่างไร แต่ถ้าหากว่า เรา พิจารณาให้ลึกอีกสักหน่อย ลองดูกันว่า สังคมที่ มีอิสระเสรีภาพในความเป็นอิสระแบบกิเลส มันเป็นเหตุให้เราทั้งหลาย ไม่ได้ทำลายแค่ตัวเรา มันทำลายครอบครัวทำลายพ่อแม่ทำลายวงตระกูล ทำลายครูบาอาจารย์ ทำลายเพื่อนๆด้วย
เจ้าค่ะ คำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้ เจอกับตัวเองเจ้าค่ะลูกสาว ตอนที่เป็นวัยรุ่นได้ไปอินเดีย ทำงานเป็นอาสาสมัครกลับมาร้องไห้บนตักแม่ไก่แล้วบอกว่า แม่ไก่พระพุทธเจ้ามีจริงแสดงให้เห็นว่าเยาวชนเขามีอีกมากมายเจ้าค่ะที่เขาคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่มีอยู่จริงเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า ทิ้งท้ายเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าทำอย่างไรที่เขาจะเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง
โอ้โหท้าชนทุกศาสนาเลย เพราะว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีประวัติศาสตร์มีหลักฐานโบราณคดี มีความเป็นไปเป็นมา ทุกอย่างชัดเจนที่สุดกว่าความเชื่อทั้งหลายทั้งปวง นี่คือว่าด้วยเรื่องกายภาพ ทีนี้ ต่อให้เราเกิดไม่ทันจะยืนยันว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ลองนำหลักธรรมของท่านมาประพฤติปฏิบัติ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติแล้วเป็นนิยานิกธรรมดับทุกข์ดับโทษได้ เราก็จะเป็นพยานยืนยันการมีอยู่ของพระพุทธเจ้าด้วยตัวของเราเอง
โอ้ยเจ้าค่ะ ดังนั้นท่านผู้ชมจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองใช่ไหมเจ้าคะอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกไว้ว่า ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากันนะได้ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจของเราเลยทีเดียวถ้าเราหายใจอย่างมีสติและรู้สึกตัวก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
ตลอดเวลาเป็นอากาลิโก เจริญพร
กราบเจ้าค่ะ
มีทางให้เธอ
เป็นยังไงคะขอให้เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้ากันตลอดเวลานะคะอย่างที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์คมอภิวโรได้สอนเรานี่คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะมีความสุขไหมคะถ้ามีความสุขกับการปฏิบัติภาวนาปฏิบัติภาวนาด้วยกันต่อไปและขอให้อยู่กับลมหายใจแห่งสติตลอดเวลาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกันเจ้าค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดี
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ